ฮัลโหล สมชายบิวตี้บล็อกเกอร์ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ค่ะ เพิ่งกลับมาถึงกรุงเทพนะคะ ก็มาชมสวนค่ะพี่น้อง แล้วก็มีถุงเงินถุงทองใบใหญ่มากแทงขึ้นมาใหม่ในช่วงที่ป้อมไม่อยู่นะคะ 1 สัปดาห์ค่ะพี่น้อง ถุงใหญ่มากเลยค่ะ สงสัยป้อมจะได้เงินเยอะนะคะ เพราะว่าเขาทำนายว่าถ้าถุงใหญ่นี้จะแบบรับทรัพย์นะคะ อันนี้ก็เป็นออดิบนะคะ ออดิบแทงหลอดขึ้นมาใหม่ใบใหญ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง กะบ่มีหยังค่ะพี่น้อง เดินชมสวนก็เลยอัดคลิปมาให้ชมกันนะคะ อันนี้ที่ป้อมเอาลงตะกร้านะคะ ค่ะ กะเอามาให้ชมกัน ขอให้ทุกคนมีความสุขในปีใหม่นะคะ ปลอดโรคปลอดภัยค่ะ ร่ำรวยเฮงๆๆกันทุกคนนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้มีนกมากินข้าวอยู่บ้านค่ะพี่น้อง มากินอาหารเนาะ นกเขาเยอะแยะเลย เดี๋ยวไปชมกันนะคะ เขาจะมาทุกวันเลยค่ะพี่น้อง นกเขา บางทีมาเป็น 10 ตัวเลยค่ะ พอดีข้างบ้านป้อมนะคะ มันจะมีเป็นบ้านร้างนะคะ เป็นป่าๆนิดนึงอะค่ะ มันจะมีนก มีกระรอก มีอีหยังเยอะแยะเลยค่ะ ก็เลยเอาอาหารมาให้เนาะค่ะ นกเขา เยอะมากเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปชมกันเนาะค่ะ กะบ่มีหยังค่ะ แค่นี้ละค่ะพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ป้อมบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อก็เลยลงมาให้ชมกันเนาะค่ะ ค่ะ ดูแลสุขภาพค่ะ สวัสดีค่ะ